มาดูกางเกงยีนลีวายกันนะครับผมเป็นกางเกงยีนลีวายมือสองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะนำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองให้กับทุกๆคนที่ติดตามทางช่องของเราได้รับชมกันนะครับ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้ขนาดตามป้าย W36 L32 ขนาดวัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 9.5 นิ้วนะครับ Made in Mexico ราคา 1,200 บาท กางเกงตัวนี้ราคา 1,200 บาท Made in Mexico นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจ กางเกงตัวนี้นะฮะราคา 1,250 บาท ติดต่อ 0875500422 นะครับกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0875500422 ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม เดิมทีกางเกงเนี่ยนะครับเดิมทีกางเกงยีนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ชื่อว่ากางเกงยีนเลยสักทีเดียวนะฮะลูกค้า เขาจะมีชื่อว่าผ้าเขาจะเรียกว่าผ้าเจนัวนะฮะเมื่อสมัยในอดีตนะฮะเมื่อในอดีต นายลีวายสเตราเขาได้ออกหาผ้าที่จะมาตัดเย็บกางเกงให้กับกลุ่มคนที่ขุดหาสายแร่ทองกันนะครับ ใส่นะครับ ผ้าชนิดนั้นๆต้องมีความทนทานคล้ายๆกับผ้าใบนะผ้าใบที่อยู่บนซุ้มคอกม้าอย่างนี้นะฮะ ต้องมีความทนทานใกล้เคียงกันและเขาก็ได้ไปค้นพบผ้าชนิดนี้ที่เมืองเจนัวประเทศอิตาลีนั่นเองนะฮะ และสุดท้ายเขาก็ได้นำผ้าชนิดนี้มาตัดเย็บเป็นกางเกงยีนแบบนี้นะฮะมาขายให้กับกลุ่มคนที่ขุดหาสายแร่ทองนะฮะสวมใส่กันนะฮะ ก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนที่ขุดหาสายแร่ทองกันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่ามีความทนทานนะฮะที่สำคัญเขาได้ออกแบบเป็นทรงขากระบอกตรงนะใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะขาค่อนข้างจะใหญ่หน่อยเพื่อ ไม่ให้อับนั่นเองนะครับ จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของคนใน เมืองเจนัวเองหรือประเทศอิตาลีเองนะครับได้แพร่กระจายเข้าไปยังโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆผ้าชนิดนี้ได้ถูกตัดเย็บเป็นชุดฟอร์มประจำบริษัทหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็ได้ส่งออกไปยังประเทศฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ได้มีชื่อเสียงที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ จนมีชื่อเสียงที่ประเทศฝรั่งเศสจนได้เปลี่ยนชื่อเรียกว่าเป็นผ้ายีนหรือกางเกงยีนมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับนี่คือที่มาของกางเกงยีนเป็น บางช่วงนะฮะบางส่วนนะฮะ ก็ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้จากกางเกงชนชั้นแรงงาน กลายเป็นตำนานกางเกงยีนมาจนถึงปัจจุบันนี้ และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในเมื่อสมัยก่อนผมไปเดินแถวจตุจักรเนี่ยผมก็จะไปมองหาตัวละ 5,000 6,000 แต่ก็อย่างว่านะครับในสมัยนั้นวัยรุ่นนะครับสตังกระเป๋าไม่ค่อยตุงสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยได้ซื้อใส่กันนะ ก็มาในสมัยทุกวันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยเอานำมาขายนะขายรุ่นที่ตัวเองเคยชอบนั่นแหละครับรุ่น 501 อย่างนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ราคา 1,250 บาทรายละเอียดตามที่แจ้งไปติดต่อ 087 550 0422 ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนเข้า